วันนี้จะมาลองเก็บใบอ่อนส้มป่อย ใบอ่อนส้มป่อยเห็นเขาว่าเอาไปต้มไก่ต้มแซ่บ ผมไม่เคยทานนะครับ เป็นคนภาคกลางเพชรบุรีไม่เคยมี รสชาติจะเปรี้ยวๆครับ คล้ายๆใบมะขาม น่าจะพอกินได้นะ โอ้ยหนาม โอ้ยหนาม อยากจะบอกว่าหนามส้มป่อย นั่นแหลมคมเสียเหลือเกิน
รสมันจะเปรี้ยวๆแหลมๆนะครับ
ครับ มันมีหนามแม้กระทั่งใบเล็กนะครับ คล้ายๆชะอม แต่อันนี้จะไม่เหม็นเขียว ปลูกมา หก ปียังไม่ออกดอกนะครับ ความสูงก็สัก สาม เมตรได้นะครับ เอาแค่นี้พอ ผมก็ไม่เคยกินนะ ทำไม่เป็นนะครับ ตอนแรกว่าจะรอให้ออกดอกออกฝัก แล้วค่อยมาทำคอนเทนต์ครับ แต่บังเอิญพี่คนหนึ่งที่อยู่พะเยาบอกว่ายอดอ่อนนั่นแหละ รับประทานได้ เปรี้ยวแซบเปรี้ยวแซบเปรี้ยวแซบ
おいしい。
ต้มยำไก่ใส่ใบส้มป่อย
Very good.
รสชาติเปรี้ยวจะเป็นแบบเฉพาะตัวของส้มป่อยเลยนะครับ
Good.